มัน มันหูแล้วอะ
รสกับข้าวครับวันนั้น สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ด เนื้อนะครับ นี่เป็นเนื้อเสือนะครับ มันเป็นเนื้อเสือ นี่ สันไขมันแบบนี้เลย ย่างเป็น เตาแบบนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็น เตาถ่าน ควันมันหลายครับ ก็เลยต้องย่างแบบนี้
ระวังนะมันหลุดนะ เที่ยวแล้วจริงๆด้วย
ไดนี่ก็ดังอยู่เบิดมื้ออิหยังเนาะ
ป๋าอยากกินน้ำ หนูอยากกินน้ำแล้ว
ยังบ่ได้ถ่ายอยู่ใบอันก็ก่อกวนแล้ว
อาป๋า อาป๋าคะ
ครับ
หนูอยากกินน้ำ
น้ำก็กินสิ
ยังไม่เห็นน้ำเลย
น้ำเยอะแยะ อันนี้ครับ
ไม่เอาน้ำไม่ได้
มื้อนี้เราจะมากินเนื้อเสือกัน กำลังสุกนะครับ เปิดพัดลมทางออกข้างนอก
ป้าป๋าคะ
ครับ
ทำไม มันดูดน้ำอ่ะ โอ้โห หอยทำไมใหม่ๆ
ลองถอยออกไปมันระเบิดใส่นะ
ป้าป๋าแอบดีไหม
แอบมาได้
ป้าป๋าต้องแอบเอาเบิด ป้าป๋าต้องแอบเบิดไหมอ่ะ มันก็มีใครมาเฉยไหม เพราะว่าน้ำเอาพอกเลย
ครับ เนี่ยคือบ่อันนี้วะ
โอ้โห
กำลังได้ทีแล้ว
มือชี
สวัสดีครับ
โอเค
วันเลย เฮ้ยครับ เรียบร้อยครับเนี่ย เรียบร้อย เสือร้องไห้ อย่าไปใกล้ขากล้องอ้วน
อ่านน้องตัวเฉย
เนี่ยกรอบแห้งครับ กรอบแกรบกรอบแกรบเลยล่ะ เนื้อเสือครับ
หมาให้ตัวเฉยไหม มาเห็นน้องไหม
เห็นดิ
เอาหมา เอาหาต้องน้องหาย น้องหายไปไหนนะ น้องหายไปไหน เอาหมา น้องหายก็น้องหายไปไหนนะ อาป๋า
ไม่รู้
น้องอยู่นี่ หมาน้องกินน้ำไหม ขอดูหน่อยหาดูหน่อยไหน บอกอร่อยไหม
อร่อยมาก
อ๋อเอามีดมาให้ไหมขอหน่อยขอดูหน่อย ไหนขอดูหน่อย โอ้เก่งมาก เอาวางเงินปะมือ
อ้วน
เอาวางเงินปะ
น้องอย่าไปกดออกนะ
วางปะมือนะ
เพิ่มบ่ได้เลยเพราะมันไหลกดออก
ไหนขอกินด้วย
น้องกินด้วยเหรอ
ใช่อยากกินเหมือนกัน บ้านน้ายืมน้ำอ่ะ ยืมน้ำไปหน่อย
หวาน
อะไร
เสือครับ
กินข้าวได้ ครับ มัน มันหุงแล้วอะ
รถกับเขาครับวันนั้น วันกับวันนั้น รถกับเขามาพอดี
หมา น้ำหมากินพื้นทำไม กินพื้นทำไมป้าป๋า เอาไปกินทิ้งไว้ไหม เอาทิ้งใจ สีม่วง
เก็บใส่จาน
โอเคครับ หมาให้กินพื้นไหม
เราทิ้ง
เอาหาหมาหายจำใหม่ไหม
ครับ
น้องหิวแล้วอ่ะ หมาน้องหิวน้องหิวอ่ะ
เหมือนน้ำอ้วน
หมาน้องหิวนอนกันนะ น้องกิน หิวแล้ว
เสืออีกแล้ว มานั่งมานั่ง มานั่ง
ใช่ไหม ขอ ทำไมไม่แบ่งน้องกินด้วยนะ
น้องกินเหรอ
ฉันอยากกินเหมือนกันหายใจของน้อง หุงแล้วมา
ใครทำหกล่ะ
น่ากินแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
แหวะ
ไปไหน ฮะ อวดเอ้ย ยากแฮง เสือครับ
โดนไป ลักมาเว้ากับเขาเจ้านี่โดน ไป ลอยมาพ้อกันละบ่ละโดน ไป
เนื้อเสือ
แต่ยามใด
จบสำเนีย อวสาน
น้องเป็นควายหรือไง
คนดื้อ เจอกันคลิปหน้าครับ